ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าตลาดนักเตะหน้าร้อน 2024 เป็นตลาดที่ค่อนข้างสำคัญอย่างมากต่อแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ไม่ใช่เพียงแค่การต้องระบายผู้เล่นที่เข้าข่ายไขมันส่วนเกินออกจากทีมให้ได้มากที่สุดเท่านั้น หากแต่ยังสำคัญในแง่ของการต้องเสริมสร้างแคลเซียม เติมโปรตีนด้วยผู้เล่นใหม่ๆเข้าสู่ทีมอีกชุดใหญ่ และตำแหน่งที่สำคัญมากๆ รวมถึงเป็นตำแหน่งที่ปีศาจแดงจะต้องเน้นหนักเป็นพิเศษ นั่นก็คือตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก การอำลาสโมสรของราฟาเอล วารานแน่นอนว่าทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ในตำแหน่งเซนเตอร์ ไม่เท่านั้นเมื่อมองดูรายชื่ออื่นๆ นอกเหนือจากลิซันโด มาร์ติเนสแล้วก็ยิ่งพบว่า นี่คือตำแหน่งที่เอริก เทนฮากและฝ่ายบริหารต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันให้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้เดินเกมเสริมทัพในส่วนนี้ได้อย่างเหมาะสมที่สุด และหนึ่งในเป้าหมายผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ที่แฟนบอลปีศาจแดง น่าจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามกันบ่อยมากในช่วงนี้ เพราะถูกสื่อนำมาผูกโยงเข้ากับการเสริมทัพของพวกเขา นั่นก็คือเลนี่โยโรครับ เพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล ก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ PSC Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพ ด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพด้านความแข็งแกร่งและความฟิตสำหรับนักฟุตบอลเพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเอง อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บ เรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก Exos ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ PSC Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับ ปราการหลังดีกรี wonderkid ของวงการฟุตบอลฝรั่งเศสวัย 18 ปี ซึ่งถูกยกย่องสูงมากๆว่าเป็นเซนเตอร์ที่ครบเครื่องมากที่สุด และมีขีดศักยภาพสูงพอจะก้าวไปเป็นปราการหลังชั้นนำของวงการได้ไม่ยาก โดยภาพรวมเกี่ยวกับดีลของเลนี่โยโรคือการที่ตัวนักเตะได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งก็เป็นแค่ 2 สโมสรเท่านั้นที่สื่อต่างประเทศรายงานตรงกันว่าบทบี้แข่งขันเพื่อจะล่าลายเซ็นปราการหลังรายนี้ไปครองด้วยสัญญาของตัวนักเตะที่เข้าสู่ช่วง 12 เดือนสุดท้ายประกอบกับผลงานในซีซั่นล่าสุดกับลิวซึ่งตัวของเลนี่โยโรสร้างมาตรฐานได้อย่างน่าพึงใจ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนว่านี่คือเป้าหมายที่เหมาะสมแทบทุกด้านก็ว่าได้นะครับอายุใช้งานที่เหลือกินเหลือใช้แบบยาวๆระดับต่ำๆ10 ปีกับสถานะทดแทนการจากไปของราฟาเอล วารานก็ถือว่าเข้าเขาเพราะเลนี่โยโรเองนั้นในอีกทางหนึ่งก็ถูกนำไปเปรียบเทียบว่ามีความละม้ายคล้ายกับราฟาเอล วารานเมื่อครั้งสร้างชื่อขึ้นมากับลองใหม่ๆแนวทางการเล่นก็ดูมีความคล้ายคลึงในแง่ของการเป็นผู้เล่นสัดส่วน 190 เซนติเมตรที่แข็งแกร่งในเรื่องของลูกกลางอากาศแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกเก้งก้างเวลาเล่นบอลด้วยเท้ากับพื้นอิงได้จากหลักฐานเรื่องค่าเฉลี่ยการครองบอลของลิวในฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งสูงระดับ 60% และหนึ่งในกุญแจสำคัญของสถิติดังกล่าวก็มาจากทักษะการเล่นบอลบนพื้นที่แน่นอนของเลนี่โยโร ที่สำคัญเหนืออะไรทั้งสิ้นก็คือการที่เลนี่โยโรเป็นเซนเตอร์ตัวในขวาที่ถนัดเท้าขวาแน่นอนว่าตามตำแหน่งแล้วคือสามารถทดแทนราฟาเอล วารานได้แบบตรงประเด็นที่สุดเพราะหากปีศาจแดงได้ตัวมาก็จะสามารถนำไปลงเล่นคู่กับลิซานโด มาร์ติเนสได้อย่างลงตัว สำหรับเลนี่โยโร่นั้นอย่างที่บอกครับว่าเขาถูกมองว่ามีความละม้ายคล้ายกับราฟาเอลวารานแต่เป็นวารานในเวอร์ชันที่ยังสดใหม่แนวทางการเล่นที่เด่นๆของเลนี่โยโร่คือการเป็นเซนเตอร์ที่มีมิติการออกบอลจากแนวลึกซึ่งหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวมาได้มันก็จะส่งผลให้มิติการเคลื่อนบอลจากแนวหลังที่เดิมฝากความหวังได้แค่กับลิซานโดมาร์ติเนสคนเดียวจะเปลี่ยนมาเป็นมีความหลากหลายมากขึ้นและน่าจะเข้ากับแท็กติกฟุตบอลที่เอริกเทนฮากพยายามจะติดตั้งวิธีการเล่นบอลจากหลังบ้านให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นไปอีกทว่าปัญหาชิ้นใหญ่ที่สุดของสโมสรที่สนใจในดีลนี้ก็คือตัวนักเตะดูจะมีความตั้งใจสูงมากในการเลือกย้ายไปเรอัลมาดริดมากกว่าที่อื่นๆบทวิเคราะห์จากมาริโอ คาเตกาน่าซึ่งเป็นนักข่าวที่ชำนาญในสายของทีมราชาชุดขาวระบุว่าแชมป์ยุโรป 15 สมัยมีการดำเนินงานในการติดตามเฝ้าดูเลนี่โยโรมาเป็นเวลานานมากแล้วและทีมงานแมวมองของพวกเขาตีคำกำกับสำคัญไว้ใน report ที่รวมข้อมูลผู้เล่นคนนี้เอาไว้ว่าเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์อยู่ในแถวหน้าของรุ่นอีกทั้งยังระบุด้วยว่าเป็นนักเตะที่ควรต้องเซ็นสัญญาโดยไม่คำนึงถึงราคาหรือข้อกังวลใดๆทั้งสิ้นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโคเซ่อังเคลซานเชสผู้จัดการทั่วไปของเรอัลมาดริดก็เดินเกมพบปะพูดคุยว่าล้อมทั้งกับตัวนักเตะเองบ้างรวมถึงบุคลากรใกล้ชิดกับตัวนักเตะเป็นประจำในอารมณ์เหมือนเป็นการจีบมัดจำไว้ล่วงหน้าเพื่อจะบอกว่าเมื่อถึงเวลาแล้วจะมาสู่ขอในช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างแน่นอนและสุดท้ายก็มีการวิเคราะห์กันว่าโดยความที่ตัวเลนี่โยโรผูกใจรักกับโอกาสย้ายไปเป็นหนึ่งในนักเตะของราชชุดขาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงทำให้เรอัลมาดริดถือความได้เปรียบในเคสนี้ไว้และไม่จำเป็นต้องเสนอราคาสู้กับสโมสรอื่นๆที่ให้ความสนใจเลยและมันจะไปตรงกับเคสที่เคยเกิดขึ้นตอนพวกเขานำตัวออเรียงชัวเมนี่และจูดเบลลิงแฮมเข้ามานั่นคือผู้เล่นปฏิเสธข้อเสนอที่ให้ค่าตัวมากกว่าจากสโมสรอื่นเพราะต้องการให้ต้นสังกัดเจรจาแค่กับเรอัลมาดริดทีมเดียวย้อนกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเหตุผล 5 ข้อที่พวกเขาควรต้องพยายามอย่างเต็มที่กับดีลนี้แม้โอกาสจะสู้กับเรอัลมาดริดในแง่ของความดึงดูดใจผู้เล่นจะน้อยกว่านั่นก็คือข้อแรกนี่คือตัวนักเตะที่สามารถทดแทนราฟาเอลวารานได้อย่างแน่นอนและจะเข้าคู่กับลิซานโดมาร์ติเนสได้เหมาะสมที่สุดเมื่อมองจากคุณลักษณะเฉพาะตัวอย่างที่ได้เกริ่นไว้ก่อนนี้เช่นการเป็นเซนเตอร์ตัวในขวาที่ถนัดขวาและเล่นในแนวทางการออกบอลจากหลังได้ดีข้อ 2 ความสามารถการป้องกันเกมบุกของเลนี่โยโรถูกยกไว้ในระดับที่สูงมากๆจุดเด่นคือการเข้าปะทะและการดวลลูกกลางอากาศของเขานั้นมีค่าเฉลี่ยสำเร็จสูงถึง 63.8% สะท้อนเห็นถึงมิติที่แข็งแกร่งซึ่งจะสอดประสานในข้อด้อยของลิซานโดมาร์ติเนสเรื่องลูกกลางอากาศได้อย่างลงตัวเหมือนเช่นตอนเข้าคู่กับราฟาเอลวารานข้อ 3 ก็คือข้อได้เปรียบเรื่องส่วนสูงนั่นแหละครับปฏิเสธไม่ได้ว่าสัดส่วน 190 เซนติเมตรแต่ไม่ได้เก้งก้างมีความคล่องตัวยอมทำให้ทีมได้ประโยชน์มหาศาลไม่ว่าจะในเรื่องเกมรับหรือประโยชน์ในแง่ของการเล่นลูก set piece ตอนเข้าทำข้อ 4 ทักษะความสามารถในการเล่นกับลูกบอลการดำเนินเกมไปกับลูกบอลทำได้เนียนตาราบลื่นจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนมีลิซานโดมาร์ติเนส2คนแต่เป็นมาร์ติเนสเวอร์ชันที่สูงกว่าและถนัดเท้าขวา ข้อ 5 ข้อสุดท้ายที่ชัดเจนที่สุดนั่นคือด้วยวัย 18 ปี นี่คือดีลประเภทที่คุณลงทุนครั้งเดียวแต่สามารถเก็บเกี่ยวดอกผลไปได้อีกยาวๆระดับ 10 ปีเป็นอย่างน้อย เป็นการลงทุนเพื่อทั้งวันนี้ด้วยและอนาคตระยะยาวไปพร้อมกันด้วยในดีลเดียวเลยและยิ่งเมื่อพิจารณาว่าค่าตัวของเลนี่โยโรนั้นอยู่ที่แค่ประมาณ 50 ล้านปอนด์บวกลบไม่น่าจะเกิน 60 ล้านปอนด์ก็ยิ่งต้องบอกว่านี่คือดีลที่หากได้มาจริงๆก็จะมีแต่คุ้มกับคุ้มนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตามรายงานข่าวนั้นระบุว่าอินเนอร์กรุ๊ปก็เล็งตัวเลนี่โยโรเอาไว้อย่างจริงจังมีการดำเนินการในส่วนของการเจรจากับฝ่ายที่เกี่ยวข้องของทางฝั่งเลนี่โยโรและสโมสรลิวไปบ้างแล้วสิ่งหนึ่งที่มีการวิเคราะห์กันว่าเป็นข้อได้เปรียบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการลุกคืบเข้าสู่ดีลนี้ก็คือการที่ปีศาจแดงค่อนข้างการันตีตำแหน่งตัวจริงให้กับเลนี่โยโรได้มากกว่าเรอัลมาดริดเนื่องจากอย่างที่บอกไปสถานการณ์ในตำแหน่งเซนเตอร์ของปีศาจแดงนอกจากลิซานโดมาร์ติเนสแล้วก็ไม่ได้มีใครอีกเลยที่เรียกว่าเป็นตัวยืนที่เหมาะสมฉะนั้นหากเลนี่โยโรเลือกจะมาลงเอยกับปีศาจแดงสิ่งที่เขาจะได้แน่นอนก็คือการลงเล่นต่อเนื่องที่จะช่วยพัฒนาการมีความรุดหน้าไม่ขาดช่วงจุดเปลี่ยนในดีลนี้มันเกิดขึ้นเมื่อเรอัลมาดริดแสดงท่าทีผ่อนคลายชัดเจนโดยที่แม้จะทราบดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการยื่นข้อเสนอค่าตัวระดับมากกว่า 42 ล้านปอนด์และทางสโมสรลิวต้นสังกัดของตัวนักเตะก็มีการตอบรับข้อเสนอนี้เรียบร้อยทว่าทางเรอัลมาดริดก็แสดงจุดยืนชัดเจนว่าพวกเขาไม่ขอเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในวังวนการประมูลราคาแข่งยังคงยืนกรานข้อเสนอเดิมตั้งแต่แรกเริ่มที่พวกเขาเคยทำเอาไว้โดยตามแหล่งข่าวระบุว่าข้อเสนอของราชันชุดขาวนั้นคือข้อเสนอแพ็กเกจรวมที่มีมูลค่าต่ำกว่า 50 ล้านปอนด์ซึ่งตัวเลขของทางเรอัลมาดริดไม่นิ่งด้วยนะครับเพราะบางแหล่งข่าวก็ระบุได้ซ้ำไปว่าข้อเสนอของพวกเขาบางทีอาจไม่ถึง 20 ล้านปอนด์ด้วยซ้ำไปตรงจุดนี้แหละครับที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะตามปกติผู้ขายอย่างลิวเมื่อเจอผู้ซื้อที่ให้ข้อเสนอสูงกว่ายังไงตามธรรมชาติก็ต้องตอบรับสนใจข้อเสนอที่ให้ผลประโยชน์สูงกว่าเป็นเรื่องปกติทำให้สโมสรลิวต้องกลับไปกำหนดท่าทีและคุยกับนักเตะของพวกเขาว่าให้เปิดใจฟังข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือไม่เพราะข้อเสนอจากทางนี้ทำให้สโมสรได้รับผลประโยชน์สูงสุดขณะเดียวกันก็มีการสันนิษฐานง่ายๆแหละครับว่าเหตุผลที่เรอัลมาดริดไม่ทำการเกทับข้อเสนอของพวกเขาให้สูงขึ้นเพื่อมาสู้ทั้งที่ก็เห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอให้ลิวมากกว่าเป็นเพราะพวกเขามั่นใจในข้อได้เปรียบที่พวกเขามองว่าตัวนักเตะมีใจโน้มเอียงไปทางพวกเขามาตั้งแต่แรกและก็อย่างที่ในวงการฟุตบอลเราทราบกันดีนะครับศักดินาของความเป็นเรอัลมาดริดนั้นใหญ่โตมากๆเป็นสโมสรที่ไม่ใช่แค่การันตีรายได้ระดับสูงแต่ยังการันตีความสำเร็จไปพร้อมกันด้วยเพราะงั้นเองที่เวลาสโมสรไหนก็ตามหมายตานักเตะรายเดียวกับเรอัลมาดริดก็จะถูกมองว่าภาษีที่จะคว้าตัวนักเตะคนนั้นมาได้ย่อมน้อยกว่าเรอัลมาดริดอย่างไม่ต้องสงสัยและเมื่อพวกเขาเล็งไขไว้แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะไม่พลาดนับประสาอะไรกับปราการหลังดาวรุ่งวัย 18 ปีอย่างเลนี่โยโรที่พวกเขาจะต้องมากังวลและเล่นสงครามประมูลราคากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้เปลืองตัวเพราะตัวนักเตะก็มีใจให้ชุดขาวมากกว่าชุดแดงอยู่แล้วแต่กลายเป็นว่าครับสถานการณ์ณปัจจุบันความมั่นใจของเรอัลมาดริดเริ่มถูกสั่นคลอนจนสุ่มเสี่ยงอาจจะกลายเป็นความย่ามใจจนตอนนี้เรื่องราวพลิกผันมาเป็นนักเตะให้ความสนใจ และตามรายงานของเดเลติกระบุชัดเจนเลยว่าเลนี่โยโรนะตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างเดินทางมาสหราชอาณาจักรเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและสรุปเงื่อนไขส่วนตัวที่เหลือโดยข้อมูลของเดเลติกกำกับว่าดีลนี้สนนราคา 52 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าตัวเบื้องต้นที่หากว่าทุกอย่างเสร็จสิ้นก็น่าจะมีการแจกแจงรายละเอียดเชิงลึกมากกว่านี้ว่ามีการแบ่งงวดชำระเหมือนเช่นดีลโจชัวเซิร์กซี่หรือไม่ประเด็นสำคัญของดีลเลนี่โยโรต้องบอกว่าถ้าสุดท้ายลงเอยกันจริง 100% แบบที่สโมสรประกาศ official เองเลยก็ต้องยอมรับว่านี่ไม่ใช่ดีลผู้เล่น wonderkid ธรรมดาทั่วไปที่จะเข้ามาเติมความแข็งแกร่งให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับหากแต่ในอีกทางหนึ่งการที่พวกเขาบรรลุดีลนี้ได้โดยที่ตอนแรกตัวนักเตะปักใจอยากไปเรอัลมาดริดมากกว่าแต่กลับเปลี่ยนใจทีหลังมันก็เหมือนปีศาจแดงหรือเจาะจงไปเลยก็คือเหมือนทีมงานของอีเนลกรุ๊ปปักธงชัยเหนือราชันชุดขาวให้ในวงการได้เห็นถึงศักยภาพในการเดินงานของพวกเขาในตลาดนักเตะว่าไม่ใช่พวกคนโดยที่ไม่ประสีภาษาอะไรอย่างที่ใครอาจจะคิดกันโดยจะมีข้อมูลก่อนหน้านี้ที่เผยเอาไว้ถึงจุดสำคัญที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแง้มประตูใจของเลนี่โยโรให้หันมามองพวกเขานั่นคือเรื่องของการที่ฝ่ายปฏิบัติการดีลนี้ของปีศาจแดงมีการติดต่อพูดคุยและนำเสนอโปรเจกต์อนาคตให้กับทางนักเตะและตัวแทนนักเตะรับทราบถึงวิสัยทัศน์ของพวกเขาอยู่ตลอดและเดินการเจรจาอย่างใส่ใจใกล้ชิดจนเชื่อว่าความจริงใจในส่วนนี้ส่งผลให้จิตใจของเลนี่โยโรหวั่นไหวและเริ่มโน้มเอียงมาทางปีศาจแดงจนนำไปสู่ที่ทางข่าวในวันนี้ที่ตัวนักเตะถูกระบุว่าเดินทางมายังอังกฤษเพื่อเข้าขั้นตอนการตรวจร่างกายและสรุปรายละเอียดส่วนตัวที่เหลือให้สะเด็ดน้ำก่อนที่ในเวลาต่อมาจะมีรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันด้วยวลี Here we go ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าตัวเลนี่โยโรจากลิวเป็นที่เรียบร้อยโดยค่าตัวรวม 58.8 ล้านปอนด์แจ้งเป็น 52 ล้านปอนด์บวก add-on อีก 6 ล้านปอนด์พร้อมเซ็นสัญญา 5 ปีบวกออปชั่นขยายเพิ่มเติมอีก 1 ปีและไม่แน่ด้วยนะครับว่าบางทีเมื่อคลิปนี้เผยแพร่ออกไปดิวเลนี่โยโรย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจลุล่วง 100% แบบ official ไปเรียบร้อยแล้วก็เป็นได้เพราะแนวโน้มของข่าวที่ออกมามันค่อนข้างจะรวดเร็วฉับไวและไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดได้เลยนั่นแหละครับซึ่งหากเป็นเช่นนั้นก็ต้องบอกว่ายินดีกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับ